สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PalmBR สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปในช่อง PalmBR แล้วยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง PalmBR ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ได้รวบรวมข้อมูล 10 หุ้นพื้นฐานดี เป็นบริษัทที่สร้างรายได้และกำไรสม่ำเสมอมาฝากทุกคนครับ ที่มาของข้อมูลนะครับ ผมก็ได้นำข้อมูลมาจาก www.setinvestnow.com ซึ่งเป็นบทความของคุณทิติเมธ โภคชัย ฝ่ายพัฒนาความรู้ผู้ลงทุนตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เป็นบทความเกี่ยวกับ 10 หุ้นสร้างรายได้และกำไรสุทธิโดดเด่นสม่ำเสมอ โดยมีเงื่อนไขในการคัดกรองมาจาก 1. กำไรสุทธิไตรมาส 1 ถึงไตรมาส 4 ปี 2563 เป็นบวก 2. กำไรสุทธิไตรมาส 1 ถึงไตรมาส 2 ปี 64 เป็นบวก 3. กำไรสุทธิตลอด 5 ปีที่ผ่านมา ตั้งแต่ปี 2559 ถึงปี 2563 เป็นบวก 4. รายได้รวมเพิ่มขึ้นต่อเนื่องตลอด 5 ปีที่ผ่านมา ตั้งแต่ปี 2559 ถึงปี 2563 และ 5. กำไรสุทธิเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง 5 ปีที่ผ่านมา ตั้งแต่ปี 2559 ถึงปี 2563 ครับ ซึ่งรายได้จากยอดขายถือเป็นรายได้หลักของธุรกิจ ดังนั้นธุรกิจที่ดีที่น่าลงทุนควรมียอดขายหรือรายได้ที่เติบโตต่อเนื่องสม่ำเสมอ เพราะจะสะท้อนว่าธุรกิจนั้นยังมีโอกาสเติบโตและในอนาคตยังคงมียอดขายหรือรายได้เพิ่มขึ้นได้อีก และกำไรสุทธิจะช่วยบอกมูลค่าผลการดำเนินงานของบริษัทหลังรวมหรือหักรายการทั้งหมดในงบกำไรขาดทุนแล้ว ธุรกิจที่ดีควรมีกำไรสุทธิมาจากธุรกิจหลักหรือ Core Business และกำไรสุทธิต้องเติบโตขึ้นต่อเนื่องสม่ำเสมอ แสดงถึงความสามารถในการแข่งขันและการดำเนินธุรกิจของบริษัทครับ เรามาเริ่มกันที่หุ้นตัวแรกกันเลยนะครับ ก็คือ ASK บริษัทเอเชียเสริมกิจลีสซิ่ง จำกัด มหาชน ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2527 โดยกลุ่มธนาคารกรุงเทพ ลักษณะธุรกิจ ดำเนินธุรกิจเช่าซื้อรถยนต์ทุกประเภท โดยให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ใหม่ทั้งหมดแก่ลูกค้าในเขตกรุงเทพและปริมณฑล ต่อมาภายหลังบริษัทได้ขยายธุรกิจเข้าสู่การบริการเช่าซื้อรถยนต์ใช้แล้ว สินเชื่อส่วนบุคคล สินเชื่อแก่ผู้จัดจำหน่ายรถยนต์ และให้บริการด้านอื่นๆ เช่น บริการจดทะเบียน และต่อภาษีทะเบียนรถยนต์ บริการด้านประกันภัย เป็นต้นครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ 43.75 บาท ต่อ 1 หุ้นครับ ข้อมูลผู้ถือหุ้นมีจำนวนผู้ถือหุ้นทั้งหมด 6,683 ราย และมีบริษัทชัยลิสไฟแนนซ์เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ครับ งบการเงินไตรมาส 2 ปี 64 พบว่ามีสินทรัพย์รวม 50,542 ล้านบาท มีรายได้รวมประมาณ 2,057 ล้านบาท และมีกำไรสุทธิประมาณ 540 ล้านบาทครับ มี PE อยู่ที่ 23.15 เท่า PBV อยู่ที่ 2.69 เท่า และอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทน 2.59% ครับ การจ่ายปันผลปี 64 ได้มีการจ่ายเงินปันผลในช่วงเดือนพฤษภาคม เงินปันผล 1.70 บาทต่อ 1 หุ้น โดยหุ้นตัวนี้จะมีการจ่ายเงินปันผลปีละ 1 ครั้งครับ หุ้นตัวที่ 2 นะครับก็คือ BCH บริษัทบางกอกเชน ฮอสปิทอล จำกัด มหาชน ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2527 ประกอบธุรกิจโรงพยาบาลเอกชน ลักษณะธุรกิจมีโรงพยาบาลทั้งหมด 13 แห่ง ภายใต้ 4 กลุ่มได้แก่ 1. โรงพยาบาล World Medical 2. กลุ่มโรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนล 3. กลุ่มโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ และ 4. กลุ่มโรงพยาบาลการุณเวช ปัจจุบันเป็นโรงพยาบาลที่ให้บริการรายใหญ่ที่สุดแก่ผู้ประกันตนในโครงการประกันสังคมครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ 20.20 บาทต่อ 1 หุ้นครับ ข้อมูลผู้ถือหุ้นมีจำนวนผู้ถือหุ้นทั้งหมด 21,129 ราย และมีนายเฉลิมหาญพาณิชย์เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ครับ งบการเงินไตรมาส 2 ปี 64 พบว่ามีสินทรัพย์รวม 18,502 ล้านบาท มีรายได้รวมประมาณ 6,700 ล้านบาท และมีกำไรสุทธิประมาณ 1,400 ล้านบาทครับ มี PE อยู่ที่ 23.31 เท่า PBV อยู่ที่ 6.26 เท่า และอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทน 1.14% ครับ การจ่ายปันผลปี 64 ได้มีการจ่ายเงินปันผลไปแล้ว 2 ครั้ง ครั้งที่ 1 ในช่วงเดือนพฤษภาคม เงินปันผล 13 สตางค์ต่อ 1 หุ้น และครั้งที่ 2 ในช่วงเดือนกันยายน เงินปันผล 20 สตางค์ต่อ 1 หุ้น โดยหุ้นตัวนี้จะมีการจ่ายเงินปันผลปีละ 2 ครั้งครับ หุ้นตัวที่ 3 นะครับก็คือ BOL บริษัท Business Online จำกัด มหาชน ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2538 ลักษณะธุรกิจประกอบธุรกิจให้บริการข้อมูลข่าวสาร การวิเคราะห์และตรวจสอบข้อมูล เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการตัดสินใจ นอกจากนี้ บริษัทยังเป็นศูนย์ประมวลผลของฐานข้อมูลลูกหนี้สินเชื่อทั้งหมด ที่ได้รับจากสถาบันการเงิน ที่เป็นสมาชิกของบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติจำกัด ธุรกิจของ BOL แบ่งออกเป็น 3 กลุ่มได้แก่ 1. บริการด้านข้อมูล 2. บริการด้านการบริหารความเสี่ยง และ 3. บริการอื่นๆครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ 13.20 บาทต่อ 1 หุ้นครับ ข้อมูลผู้ถือหุ้นมีจำนวนผู้ถือหุ้นทั้งหมด 2,992 ราย และมีบริษัท CTOS Digital เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ครับ งบการเงินไตรมาส 2 ปี 64 พบว่ามีสินทรัพย์รวม 1,061 ล้านบาท มีรายได้รวมประมาณ 330 ล้านบาท และมีกำไรสุทธิประมาณ 120 ล้านบาทครับ มี P อยู่ที่ 52.15 เท่า PBV อยู่ที่ 14.70 เท่า และอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทน 1.48% ครับ การจ่ายปันผลปี 64 ได้มีการจ่ายเงินปันผลไปแล้ว 2 ครั้ง ครั้งที่ 1 ในช่วงเดือนเมษายน เงินปันผล 0.115 บาทต่อ 1 หุ้น และครั้งที่ 2 ในช่วงเดือนกันยายน เงินปันผล 11 สตางค์ต่อ 1 หุ้น โดยหุ้นตัวนี้จะมีการจ่ายเงินปันผลปีละ 2 ครั้งครับ หุ้นตัวที่ 4 นะครับก็คือ CHG บริษัทโรงพยาบาลจุฬารัตน์ จำกัด มหาชน ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2529 ประกอบธุรกิจโรงพยาบาลเอกชน ลักษณะธุรกิจมีโรงพยาบาลและคลินิกในกลุ่มรวม 14 แห่ง รวมทั้งยังให้บริการเฉพาะทาง เช่น ศูนย์โรคหลอดเลือดสมอง ศูนย์โรคหัวใจ ศูนย์รักษาโรคมะเร็ง ครอบคลุมพื้นที่ให้บริการในฝั่งกรุงเทพมหานครฝั่งตะวันออก และจังหวัดในพื้นที่ภาคตะวันออกครับ ปัจจุบันมีจำนวนเตียงรองรับผู้ป่วยรวมกว่า 500 เตียงครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ 3.70 บาทต่อ 1 หุ้นครับ ข้อมูลผู้ถือหุ้น มีจำนวนผู้ถือหุ้นทั้งหมด 29,327 ราย และมีนางสาวกนิกา พลัสสินเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ครับ งบการเงินไตรมาส 2 ปี 64 พบว่ามีสินทรัพย์รวม 7,350 ล้านบาท มีรายได้รวมประมาณ 3,600 ล้านบาท และมีกำไรสุทธิประมาณ 820 ล้านบาทครับ มี P อยู่ที่ 29.86 เท่า PBV อยู่ที่ 9 เท่า และอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทน 1.35% ครับ การจ่ายปันผลปี 64 ได้มีการจ่ายเงินปันผลไปแล้ว 2 ครั้ง ครั้งที่ 1 ในช่วงเดือนพฤษภาคม เงินปันผล 3 สตางค์ต่อ 1 หุ้น และครั้งที่ 2 ในช่วงเดือนกันยายน เงินปันผล 3 สตางค์ต่อ 1 หุ้น โดยหุ้นตัวนี้จะมีการจ่ายเงินปันผลปีละ 2 ครั้งครับ หุ้นตัวที่ 5 นะครับก็คือ คอมเซเว่น บริษัท คอมเซเว่น จำกัด มหาชน ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2547 ลักษณะธุรกิจ ประกอบธุรกิจการค้าปลีกสินค้าไอที เช่น คอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก โทรศัพท์เคลื่อนที่ แท็บเล็ต และอุปกรณ์ไลฟ์สไตล์ที่ทันสมัย ประกอบไปด้วย Business Model 4 ประเภทดังนี้ 1. ธุรกิจค้าปลีก เช่น ร้านบานาน่า ร้านสตูดิโอเซเว่น 2. ธุรกิจเชิงพาณิชย์และลูกค้าองค์กร เช่น การขายสินค้าให้กับองค์กรต่างๆ 3. ธุรกิจบริการ เช่น ศูนย์ซ่อมและบริการสินค้า Apple และ 4. ธุรกิจค้าปลีกออนไลน์ ผ่านเว็บไซต์ของ Banana IT ครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ 71.50 บาทต่อ 1 หุ้นครับ ข้อมูลผู้ถือหุ้นมีจำนวนผู้ถือหุ้นทั้งหมด 14,622 ราย และมีนายสุระคณิตทวีกุลเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ครับ งบการเงินไตรมาส 2 ปี 64 พบว่ามีสินทรัพย์รวม 10,957 ล้านบาท มีรายได้รวมประมาณ 23,000 ล้านบาท และมีกำไรสุทธิประมาณ 1,100 ล้านบาทครับ มี P อยู่ที่ 41.23 เท่า PBV อยู่ที่ 22.57 เท่า และอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทน 1.4% ครับ การจ่ายปันผลปี 64 ได้มีการจ่ายเงินปันผล 1 ครั้งในช่วงเดือนพฤษภาคม เงินปันผล 1 บาทต่อ 1 หุ้น โดยหุ้นตัวนี้จะมีการจ่ายเงินปันผลปีละ 1 ครั้งครับ หุ้นตัวที่ 6 นะครับก็คือ JMT บริษัท JMT Network Services จำกัด มหาชน ลักษณะธุรกิจประกอบธุรกิจ 3 ประเภทหลักได้แก่ 1. ธุรกิจให้บริการติดตามเร่งรัดหนี้ บริษัทให้บริการแก่ผู้ว่าจ้างที่เป็นสถาบันการเงิน และผู้ประกอบการต่างๆ ซึ่งประสงค์จะให้บริษัทติดตาม และดำเนินการให้ลูกหนี้ของผู้ว่าจ้างชำระคืนหนี้ 2. ธุรกิจบริหารหนี้ด้อยคุณภาพ โดยซื้อหนี้ด้อยคุณภาพจากสถาบันการเงิน หรือบริษัทต่างๆ และนำมาบริหารจัดการเก็บหนี้ครับ และ 3. ธุรกิจให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ โดยเน้นให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ใช้แล้ว ทั้งรถยนต์นั่งส่วนบุคคล และรถยนต์กระบะ และเน้นปล่อยสินเชื่อให้แก่บุคคลธรรมดาครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ 49.75 บาทต่อ 1 หุ้นครับ ข้อมูลผู้ถือหุ้น มีจำนวนผู้ถือหุ้นทั้งหมด 8,831 ราย และมีบริษัทเจมาร์ทจำกัดเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ครับ งบการเงินไตรมาส 2 ปี 64 พบว่ามีสินทรัพย์รวม 16,358 ล้านบาท มีรายได้รวมประมาณ 1,600 ล้านบาท และมีกำไรสุทธิประมาณ 570 ล้านบาทครับ มี P อยู่ที่ 47.29 เท่า PBV อยู่ที่ 7.19 เท่า และอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทน 1.51% ครับ การจ่ายปันผลปี 64 ได้มีการจ่ายเงินปันผลไปแล้ว 2 ครั้ง ครั้งที่ 1 ในช่วงเดือนพฤษภาคม เงินปันผล 41 สตางค์ต่อ 1 หุ้น และครั้งที่ 2 ในช่วงเดือนกันยายน เงินปันผล 40 สตางค์ต่อ 1 หุ้น โดยหุ้นตัวนี้จะมีการจ่ายเงินปันผลปีละ 2 ครั้งครับ หุ้นตัวที่ 7 นะครับก็คือลลิน บริษัทลลิล พร็อพเพอร์ตี้ จำกัด มหาชน ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2531 ลักษณะธุรกิจดำเนินธุรกิจบ้านจัดสรร โดยได้เปิดโครงการทาวน์เฮาส์เป็นโครงการแรกภายใต้ชื่อโครงการ ลิลลี่วิว ในพื้นที่ 2 ทำเลคือ ถนนศรีนครินทร์ และทูปะเตมี ทั้งนี้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา บริษัทได้มีการเปิดดำเนินโครงการบ้านจัดสรรอย่างต่อเนื่อง บริษัทเป็นผู้ริเริ่มทำการตลาดสำหรับบ้านจัดสรรใหม่ๆ หลายประการ เช่น โครงการ Friend Get Friend และการนำระบบค้ำประกันเงินดาวน์มาใช้เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าเป็นต้นครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ 9 บาท 10 สตางค์ต่อ 1 หุ้น ข้อมูลผู้ถือหุ้นมีจำนวนผู้ถือหุ้นทั้งหมด 9,700 ราย และมีนายทวีศักดิ์ วัชระลังคาวงศ์เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ครับ งบการเงินไตรมาส 2 ปี 64 พบว่ามีสินทรัพย์รวม 12,831 ล้านบาท มีรายได้รวมประมาณ 3,200 ล้านบาท และมีกำไรสุทธิประมาณ 670 ล้านบาทครับ มี PE อยู่ที่ 6.17 เท่า PBV อยู่ที่ 1.08 เท่า และอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทน 6.7% ครับ การจ่ายปันผลปี 64 ได้มีการจ่ายเงินปันผลไปแล้ว 2 ครั้ง ครั้งที่ 1 ในช่วงเดือนพฤษภาคม เงินปันผล 36 สตางค์ต่อ 1 หุ้น และครั้งที่ 2 ในช่วงเดือนกันยายน เงินปันผล 0.295 บาทต่อ 1 หุ้น โดยหุ้นตัวนี้จะมีการจ่ายเงินปันผลปีละ 2 ครั้งครับ หุ้นตัวที่ 8 นะครับก็คือ MTC บริษัทเมืองไทยแคปิตอล จำกัด มหาชน ดำเนินธุรกิจประเภทสินเชื่อตั้งแต่ปี พ.ศ. 2535 เน้นการปล่อยสินเชื่อรถจักรยานยนต์ โดยครองส่วนแบ่งการตลาดมากที่สุดในประเทศไทย และเพื่อรองรับความต้องการของลูกค้าที่เพิ่มมากขึ้น บริษัทได้เพิ่มสินเชื่อประเภทอื่นๆ ได้แก่ สินเชื่อรถยนต์ทุกประเภท สินเชื่อรถเพื่อการเกษตร สินเชื่อส่วนบุคคล สินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ และสินเชื่อโฉนดที่ดิน นอกจากนี้ บริษัทยังรับทำพรบเพื่อการอำนวยความสะดวก และปัจจุบันยังคงมุ่งเน้นขยายการให้บริการให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทยครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ 63 บาท 50 สตางค์ต่อ 1 หุ้นครับ ข้อมูลผู้ถือหุ้นมีจำนวนผู้ถือหุ้นทั้งหมด 15,372 ราย และมีนางดวงนภาเพชรอำไพเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ครับ งบการเงินไตรมาส 2 ปี 64 พบว่ามีสินทรัพย์รวม 86,570 ล้านบาท มีรายได้รวมประมาณ 7,700 ล้านบาท และมีกำไรสุทธิประมาณ 2,600 ล้านบาทครับ มี PE อยู่ที่ 25.14 เท่า PBV อยู่ที่ 5.97 เท่า และอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทน 0.58% ครับ การจ่ายปันผลปี 64 ได้มีการจ่ายเงินปันผลไปแล้ว 1 ครั้งในช่วงเดือนพฤษภาคม เงินปันผล 37 สตางค์ต่อ 1 หุ้น โดยหุ้นตัวนี้จะมีการจ่ายเงินปันผลปีละ 1 ครั้งครับ หุ้นตัวที่ 9 นะครับก็คือสวัสดิ์บริษัทศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ลักษณะธุรกิจกลุ่มบริษัทประกอบธุรกิจให้บริการสินเชื่อรายย่อย ภายใต้เครื่องหมายบริการศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจ ซึ่งประกอบไปด้วย 5 ธุรกิจหลักได้แก่ 1. สินเชื่อรายย่อยแบบมีหลักประกันประเภทรถยนต์ บ้าน และโฉนดที่ดิน 2. สินเชื่อรายย่อยแบบไม่มีหลักประกัน ภายใต้การกำกับดูแล 3. บริหารสินทรัพย์ 4. รับจ้างติดตามหนี้ และ 5. บริการที่ปรึกษาและให้คำแนะนำเกี่ยวกับการทำธุรกิจสินเชื่อครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ 64.75 บาทต่อ 1 หุ้นครับ ข้อมูลผู้ถือหุ้นมีจำนวนผู้ถือหุ้นทั้งหมด 26,553 ราย และมีนางสาวธิดาแก้วบุตรตาเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ครับ งบการเงินไตรมาส 2 ปี 64 พบว่ามีสินทรัพย์รวม 50,719 ล้านบาท มีรายได้รวมประมาณ 5,200 ล้านบาท และมีกำไรสุทธิประมาณ 2,400 ล้านบาท มี P อยู่ที่ 17.92 เท่า PBV อยู่ที่ 3.96 เท่า และอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทน 2.78% ครับ การจ่ายปันผลปี 64 ได้มีการจ่ายเงินปันผลไปแล้ว 1 ครั้งในช่วงเดือนพฤษภาคม เงินปันผล 1.80 บาทต่อ 1 หุ้น โดยหุ้นตัวนี้จะมีการจ่ายเงินปันผลปีละ 1 ครั้งครับ และหุ้นตัวสุดท้ายนะครับก็คือ TNP บริษัทธนพิริยะจำกัดมหาชน ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2508 ลักษณะธุรกิจประกอบธุรกิจค้าปลีกและค้าส่งสินค้าอุปโภคบริโภคที่ไม่รวมอาหารสดภายใต้ชื่อธนพิริยะ โดยรายได้หลักมาจากรายได้จากการขายสินค้า ขายผ่านสาขาและสำนักงานใหญ่ ปัจจุบันบริษัทมีสาขารวมทั้งสิ้น 24 สาขา แบ่งออกเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ต 23 สาขา และศูนย์ค้าส่ง 1 สาขา โดยมีสินค้าแบ่งออกเป็น สินค้าอุปโภคบริโภคในครัวเรือน สินค้าผลิตภัณฑ์ส่วนบุคคล เครื่องดื่มและอาหารแห้ง เครื่องสำอางและอาหารเสริม รวมทั้งสินค้าแม่และเด็กครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ 5.50 บาทต่อ 1 หุ้นครับ ข้อมูลผู้ถือหุ้นมีจำนวนผู้ถือหุ้นทั้งหมด 8,100 ราย และมีนางอมร พุทธิพิริยะเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ครับ งบการเงินไตรมาส 2 ปี 64 พบว่ามีสินทรัพย์รวม 1,156 ล้านบาท มีรายได้รวมประมาณ 1,300 ล้านบาท และมีกำไรสุทธิประมาณ 100 ล้านบาทครับ มี P อยู่ที่ 24.06 เท่า PBV อยู่ที่ 5.14 เท่า และอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทน 1.27% ครับ การจ่ายปันผลปี 64 ได้มีการจ่ายเงินปันผลไปแล้ว 2 ครั้ง ครั้งที่ 1 ในช่วงเดือนพฤษภาคม เงินปันผล 4 สตางค์ต่อ 1 หุ้น และครั้งที่ 2 ในช่วงเดือนกันยายน เงินปันผล 5 สตางค์ต่อ 1 หุ้น โดยหุ้นตัวนี้จะมีการจ่ายเงินปันผลปีละ 2 ครั้งครับ สรุปข้อมูล 10 หุ้นพื้นฐานดีที่สร้างรายได้และกำไรสม่ำเสมอ ผมก็ได้ทำตารางสรุปข้อมูลประกอบไปด้วย ชื่อหุ้น ราคาหุ้น ค่า PE ค่า PBV และอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทน โดยทฤษฎีแล้วหากธุรกิจมีการเติบโต ด้านผลการดำเนินงาน ราคาหุ้นจะปรับขึ้นตาม และมีโอกาสได้รับเงินปันผลอีกด้วย อย่างไรก็ตาม ยอดขายและกำไรสุทธิเป็นเพียงปัจจัยหนึ่งในการพิจารณาซื้อขายเท่านั้น ก่อนตัดสินใจลงทุน นักลงทุนต้องไม่ลืมที่จะพิจารณาปัจจัยอื่นๆประกอบไปด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็น 10 หุ้นพื้นฐานดี เป็นบริษัทที่สร้างรายได้และกำไรสม่ำเสมอ ผมก็ขอฝากข้อมูลไว้ เพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจลงทุนให้กับนักลงทุน ทั้งมือเก่าและมือใหม่ทุกๆคนด้วยนะครับ แต่การลงทุนย่อมมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปแนะนำหุ้นแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง PalmBR ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอนี้ สวัสดีครับ